กล้อง วี่กันเนาะ มันจะวี่เข้าไหมเราวี่เนี่ย
เล็บเท้าไม่ต้องไปตัดมันหรอก
เอาไว้ทำอะไรล่ะ เดินมันจะหกกระดุด
รถเล็บเท้ามันต้องใช้ไอ้นั่น มีอยู่ เลื่อยตัดเหล็ก
โอ้เลื่อยตัดเหล็กตัดเลยเหรอ เลื่อยตัดได้เลยเลื่อยตัดเหล็ก
ก็มีอยู่ ก็มี หัวไม่ตีนั่นแหละที่ มันตัดไม่ได้อะ มีดก็ตัดไม่ได้
มันเป็นอะไรอ่ะมันแข็ง
แข็งเป็นเนื้อนูนตรงกลางเล็บขึ้นมา
เอาโต๊ะนู้นมานั่งดีกว่ามั้งเก้าอี้นู่นนะ นั่งเก้าอี้นู่นดีกว่ามั้งตรงนี้เดี๋ยวก็ลกผม
เหลือไว้ตัวเดียวอยู่ในห้อง
นั่งลงไป นั่งดีๆเอาพิงแล้วมันจะหักมันนั่นนะมันจะหักอยู่แล้วนะ
ไอ้ตัวดีๆมันเอาไปหมดเลย3 ตัว
ไปทำอะไรวะ
นั่นน่ะไปเจาะผักมันก็เอาไปนั่ง
เอาไปนั่งโต๊ะผัก
เจาะผักตรงนี้มันก็เอาไป2 ตัว ไปเจาะฝั่งโน้นมันก็เอาไปตัว มันก็อยู่นั่นแหละ ไม่ตามไม่เอา ปล่อยมัน มันอยากตายให้มันอยาก ให้มันเอาไป หมอใหญ่บอกว่า แค่นี้รู้นี่ ขนาด กระดูกหัก3 ท่อน เขาบอกว่าเดินดูสิเป็นไง เขาก็ถามบอก ไอ้ท่อนแรกเป็นไงวะไอ้กระโพกเนี่ยกระโพกข้างบนนะ ไม่แป๊บหรอก บอกว่า ไอ้แป๊บนู่นนะ แป๊บไอ้ หักช่วงที่สองนะ แป๊บ
ไก่ตัดไม่ขาดหรือผม
แบบเดียวกันเลยไอ้ตัวนั้นก็เหมือนกัน เห็นเปล่า
อะไร
จะไข่อะ
คมหรอกอันนั้นอ่ะ แต่นี่มันผมมันไอ้นี่มันเป็นสังกะตังไงมันตัดไม่ออกมันไกลมัน นี่มันคมอยู่ มันเป็นแผ่นแผ่นไง
ลูกไข่ไม่รู้ยังอยู่ห้วยตะแคงเนี่ย
ใช่
มันมาเยี่ยม มาตัดให้หุ่นหนึ่ง
ใช่
ตัดเล็บตัดอะไรให้พร้อม
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ยิ่ง อยู่ใกล้ๆกับพวกบ้านที่อยู่ไอ้น้อยนั่นแหละ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรมัน ไม่บอกชื่อ ต้องถามไอ้ คนพามา
ตัดไม่เข้าเลยอ่ะ แต่เลี่ยนก็คงไม่เข้าหรอก
ไม่เข้า
มันเป็นสังกะตังมันเนี่ย
ก็เฮือทางนั้นมันไปจับอยู่อะ ก่อน วันอาทิตย์พอวันอาทิตย์ลมเลยนะ แล้วก็วันจันทร์
กรรไกรคมคมหมดคมเลยอ่ะ
วันจันทร์ก็เดินออกไปข้างนอกไง ไปที่ ไปบ้านเจดีย์เนี่ย ก็เอากาแฟให้เราจอกแค่นั้นแหละ ส่งให้ส่งตังค์ให้ไม่เอา ส่งตังค์ให้ไม่เอาก็ บอกเนี้ยมีอยู่20 บาทเนี้ยเอาไป ถอนมา ไม่เอา นั่งนานก็ได้นั่งนานก็ไม่ได้ มืดหน้า ลุกขึ้นแล้ววูบ ลงมาเฉยๆ ก็วันอาทิตย์เนี่ย ที่โหลมา ก็
ไหนห้องน้ำเหรอ
ฮะ
ล้มห้องน้ำเหรอ
โหลมในบ้านนี่แหละ นั่นน้ำมีใช้ที่ไหนนะ
เอาอะไรสระหัวเราไม่มีน้ำอ่ะ
ฮะ
ไม่มีน้ำเอาอะไรสระหัวตัดผมอ่ะ
น้ำฝั่งนู้นก็จะมีหรือเปล่านะ
ไม่บอกอ่ะ
มันมาที่ไหนวันนี้ มันตัดอ้อยมานะ
บอกใครก็ได้บอกมาให้
ถ้ามีกระรอนแล้วไว้ไอ้นี้ไอ้รวม ไม่มีกระรอนที่ไอ้รวมก็มีที่หน้า จิ้มก็มีที่ไหนล่ะ แล้วเอากระรอนที่ไหนล่ะ ก็เยี่ยมมันเอาไปแต่แล้ววะ กระรอน25 ลิตรลุง แล้วก็รอน20 ลิตรลูกกลมใช่ไหม25 ลิตรก็รอน ใหญ่สี่เหลี่ยมมะ คล้ายๆกับรอน30 ลิตรนี่นะ อยู่ ได้ตรงนู้นเนี่ย อยู่เนี่ยอยู่ไอ้ต้นมะขามไหมเนี่ย ต้นมะขามฝั่งโน้นเนี่ย ไอ้รวมมันเช่นมาให้เรื่อย วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้12 13
ฮะ
2 13แล้วมั้ง
33
วันที่13
13 วันที่13นี้กับวันที่16ก็ ระวังให้ดี มีอยู่สองตัวนั่นแหละ
อะไร
ฮะ
อะไร
230
จะมาจากไหน
เลข ไล่ล็อกไว้ เพราะมันออก งวดที่แล้วมันออกวันที่1เลยนะ มันออกไอ้นี่ไง812อ่ะ มันจดที่นี้แหละเห็นมันจด 812อ้าว เลยเอาไอ้ตัวนั้นแหละ126แล้วทีนี้ก็ไปไล่ไปเอาไอ้ตัวสุดท้าย9 6 9 3อ่ะ ไอ้6 6 9 6กันนะ ตัวสุดท้ายนะ นั่นไปลงตัวสุดท้ายของมันนั่นแหละ2 3 0
ขนาดกรรไกรคมกริบแล้วเนี่ย ตัดผมไม่เข้าเลย
ผม เคยตั้งคืนค่อนปีเคยได้สระที่นั่น
อืม
น้ำมัน น้ำในโอ่ง หิ้วไปล้างรถมันเฉยๆไอ้นาย ตักล้างตรงนี้แหละ นี่มันก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วสิ
อืม ครึ่งเดือน
ฮะ
อีกครึ่งเดือน เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง พอดี3 งวดพอดีเลย
อืม เคยถูกมั้งวะ
ยังไม่ถูกเลย นู่นแหละ อีก3 งวดงวดสุดท้ายเนี่ย วันที่1วันที่1นู่นแหละ
ก้มหน่อยก้มหน่อย จับมันถนัดของเรา
704เนี่ย เพราะวันสิ้นปีไง มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย รู้จักไอ้จิ้มไหม
ใครอะ
นี่นะ
ใครอะ
ว่ารู้จักไอ้จิ้มไหม
ขึ้นง่าย
จิ้มลูกจะดีเนี่ย นั่นแหละเมื่อเช้าเป็นแพร่ตรงนั้นแหละ
อืม
น้ำมีเยอะ10 ลิตรพอหรือเปล่า อาบไม่ได้หรอก อาบไม่พอหรอก
อืม
ถ้าก้มสระหัวงั้นได้
ไม่อาบยังไงละผมเต็มหลัง มันก็อาบลงมาเลยนะให้มันไหลลงมา
น้ำมันจะไม่พอ
มันก็พอแหละราดลงมาทีเดียวเลยไม่เปียกตัว โอ้โหกินไอ้นี่แผ่นๆนี่แหละมันจะเปลืองน้ำมันล้างไม่ออก เอาเอียงทางนู้นหน่อยสิเออ